ไปไปอย่าไปจับเบิ่ง ได้จักตัว
สอง สองตัวแล้วลูก
สองตัว เห็นแล้วจับเลย ปึ๊บนั่นนั่น ไปแล้วไปแล้วนั่นใส่ว่าใส่เสื้อแดงมูลบ่กัด ใส่เบิ่งใส่เบิ่ง คือว่า เท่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  รอบสามพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวสารหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ยอดเลยครับ
หนีโควิด <laughs> มาไส่มองปลาซิวว่าท่านว่า มองปลาซิวพี่น้อง
มื้อนี้มาเอาปลาน้อยมาเอาปลาน้อย
หาไปหน่อยไปอูไปมก
เดี๋ยวสิยามมาให้เบิ่ง
โควิด เล่นงาน <laughs> โอ้ยหากินก็ลำบาก คักหลาย หาปูหาปลากินพี่น้องเอ้ย หาไส่มองไอ้ปลาซิวไปอูไปหมก โอ้ ก็เลยแยงมานำมาสอน เอ้ยคือว่า ซิวไปหมกพี่น้อง หาอยู่หากิน โอ้มันคือน้ำรอฟังหุ่นจับจับอยู่ พูดล่ะ รอบๆเป็นทงไฮ่ทงนาพี่น้องน้ำคลองนี่แหละ โควิดเล่นงานหาอยู่หากินก็ยาก เฮ็ดงานก็ยาก โอ้ ยุค โควิด ไปน้ำรอฟังว่า ย่อเบิ่งปลาซิว ถือว่า ถือบ่หลาย สั่นเอาบ่วันนี้ ไม่ โอ้
สอบบ่กด บ่เคยถืก บ่เคยถืก
ปลาซิว กุ้งบ่ถืก
มองปลาซิว
โอ้ ปลดปลาซิวอ่ะนี่ ใส่เอาสอบมาใส่อย่างดี อย่า ซิวอยู่พี่น้องเอ้ย แฮงตัวน้อย แฮงว่าปลดวันนี้ สั่นเอาเนี่ยนี่ เนาะ คูลงอยู่ นั่น อุ้ย จักเส้นนี่ซ้ำนี่ มองปลาซิวแล้วสิ
โอ้ ส่วนนี้ได้ ส่วน
เอาไปเบิ่งมองพี่น้องเอ้ย ว่าเที่ยวนี้สิได้หลายปานใด มองปลาซิวพี่น้อง คือว่า
อยู่ได้กินอยู่ครับ
เบิ่ง เที่ยวนี้เบิ่งกันนะ
อยู่ได้กินอยู่ เออ โหก่อน มันสิหลุด
หาอยู่หากิน หาใส่มองปลาซิว ปลาใหญ่บ่ต้องกินหรอก
ปลาซิวก็
ก้างหลาย
เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง
มาเลย มาเลย
นี่ครับ เนี่ย มองปลาซิวครับ มีแต่ปลาซิวล้วนๆเลย โอ้ ติดเมื่อยแล้วมื้อนี้
โอ้
เทื่อหนึ่งนี่ครับ เทื่อหนึ่ง เทื่อหนึ่ง
เดี๋ยวได้จับก่อน มองปลาซิว มองปลาซิว โอ้ ปลาใหญ่บ่ต้องกินหรอก ก้างหลายโพด กินจังซี่ละ ปลาน้อยนี่ สั่นเอาเลย
โอ้ย ตกอีกบ่ ติดโดนหลายบ่ตก
สั่น เออ คืออยู่พี่น้องเอ้ย เที่ยวนี้ ฝนตก ปลาขึ้น ปลาซิว
ปลาซิว กินปลาซิว มื้อหน้าสิกินปลาใหญ่
ปลาใหญ่เอาไว้ก่อน กินปลาน้อยไว้ก่อน ซิมมันก่อนนะ
มาผิดแบบเลย
<laughs> ซิมปลาน้อยมันก่อนนะ
มาผิดแบบเลย เอาแหมา
ครับ ใส่ไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย คลองนี่ละ ทำคลองนี่ละ ใส่มาได้มาพี่น้องเอ้ย ปลาซิว อูหม้อ อูหม้อ ข้าวเหนียวจ้ำเด้อพี่น้องเอ้ย เด็ด <laughs> เด็ดเลยข้าวเหนียว มีจะห่อแล้วข้าวเหนียว ใส่กับข้าวเหนียวเลยพี่น้องเอ้ยนี่ หามาสดๆเลย หมกหม้อ
ใส่ข้าวคั่วบ่
ใส่บ่ล่ะ
บ่ทันได้ใส่
เออ บ่แม่นลาบเลย พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วล่ะ
ใส่พริกน้อยเดียวนะ